ซึ่งระยะเวลาของยุคเลปตอนเนี่ยก็จะเริ่มขึ้นในช่วงหนึ่งวินาทีแล้วก็ยาวไปถึงประมาณสิบวินาทีหลังจากการเกิดบิ๊กแบง ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยจักรวาลก็จะมีอุณหภูมิลดลง อยู่ที่ประมาณสิบยกกำลังแปดเคลวิน โดยตามชื่อของยุคเลยก็คือในเอกภพตอนนั้นเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยอนุภาคเลปตอนแล้วก็แอนติเลปตอนจำนวนมหาศาล ที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ในยุคควาร์กนั่นแหละ แต่ในช่วงแวบแรกๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีผลกับอะไรเท่าไหร่แต่ว่าปัจจัยที่ทำให้เลปตอนเนี่ยมันเริ่มมีความสำคัญขึ้นมาก็เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ย เอกภพมันมีอุณหภูมิที่ต่ำลงจากการชนกันของพวกฮาดรอนและพวกฮาดรอนที่เสถียรแล้วเนี่ยมันก็ค่อยๆลอยฟุ้งไปทั่วเอกภพจนมันไปกระตุ้นในพวกเลปตอนที่ลอยเคว้งคว้างอยู่พวกนี้เนี่ยมาวิ่งวุ่นวายชนกันแทน ซึ่งเลปตอนที่ว่ามาเนี่ยมันดันสำคัญอีกสิ เพราะพวกมันเนี่ยประกอบด้วยอิเล็กตรอนคืออนุภาคประจุลบ โพซิตรอนคืออนุภาคที่มีประจุบวก แล้วก็นิวทริโนคืออนุภาคที่ไม่มีมวลแล้วก็แทบไม่ทำปฏิกิริยาอะไรเลย ซึ่งทั้งอิเล็กตรอนแล้วก็โพซิตรอนที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีจำนวนใกล้เคียงกันอีกแล้ว แล้วพอมันวิ่งไปวิ่งมาจนชนกันเนี่ยมันก็เกิดการสลายตัวขึ้นมาเหมือนกันแล้วก็ได้กลายเป็นสิ่งใหม่ขึ้นมาที่เรียกว่าพลังงานโฟตอนหรือรังสีแกมมานั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็นับเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะพวกมันเนี่ยได้ปล่อยพลังงานแกมมาออกมาอย่างมหาศาลจนจักรวาลเนี่ยเต็มไปด้วยแสงและก็รังสีแกมมาที่มีพลังงานสูงเต็มไปหมด ทำให้เอกภพในยุคนี้เนี่ยเริ่มขมุกขมัวจากการชนกันของอนุภาคต่างๆมากมาย ทั้งแสงทั้งอนุภาคอะไรตีกันมั่วไปหมด แต่ว่าหลังจากการไปชนกันแบบมั่วซั่วนั้นเนี่ย มันยังเหลือเลปตอนอีกตัวหนึ่งที่ไม่ไปยุ่งกับใครเขาก็คือนิวทริโน แล้วพอมันไม่ไปเกี่ยวอะไรกับใครเนี่ยมันก็เลยเริ่มหลุดออกจากระบบออกมาแล้วก็เริ่มเดินทางอย่างอิสระไปทั่วจักรวาลกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่า Cosmic Neutrino Background หรือว่า ซี เอ็น วี ซึ่งพวกมันเนี่ยก็ยังคงอยู่ในปัจจุบันนะที่เหมือนกับเป็นร่องรอย ของเอกภพในยุคแรกสุด ที่มนุษย์เนี่ยสามารถตรวจเจอได้นั่นเอง และในช่วงวินาทีที่สิบหลังจากการเกิดบิ๊กแบงเนี่ยอิเล็กตรอนแล้วก็โพซิตรอนที่ชนกันเนี่ยก็เริ่มกลายเป็นโฟตอนแล้วก็ลอยไปลอยมาทั่วเอกภพทำให้มันกลายเป็นจุดสิ้นสุดของยุคเลปตอนแล้วก็เข้าสู่ยุคใหม่ที่เรียกว่ายุครังสีครองจักรวาล หรือ Radiation Dominant Era